คือคำนี้ช่วงนี้ได้ยินบ่อยมากเลย อยากให้เป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกง อยากให้ทุกคนร่วมเป็น Active Citizen แปลว่าอะไรครับ
อันนี้ถามผม
อ่ะใช่สิ
โอเค
คุณคิดว่ามีคนข้างหลังคุณเหรอ
Active Citizen ก็คือว่าคนที่นอกจากจะไม่โกงแล้วนะ
ครับ โอเค
เวลาพบเจอเห็นการโกง
ครับ
ก็ต้องทำอะไรสักอย่าง
อย่างคุณเป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกงไหม
ผมเป็น
อ่ะทีนี้เราถามสำหรับคนทั่วไปบ้าง ผมเป็นพ่อบ้านนั่งทำงานอยู่บ้านเฉยๆทำงานหนักมากเลย
นี่เรื่องจริง
เรื่องจริง
จริงเลย
เป็นพ่อบ้านนะ
ครับ
ครับผมเกลียดการโกงมากเลยอ่ะผมจะเป็น Active Citizen เป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกงได้ยังไงครับ
อย่างแรกเลยคือว่าเมื่อเจอสถานการณ์การโกงอย่าไปโกงซะสมมุติจะส่งลูกเรียนเจอเรื่องแปะเจียเนี่ย
โอเค ลาออก
เฮ้ยใจเย็นดิ
อ๋อ
สวัสดีครับ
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 ครับวันนี้พบกับบิ๊กกับณิกนะครับในรายการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโกงนะครับตอนที่3นี้เรามาพูดเรื่องอะไรดีครับอาจารย์
พูดถึงเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยๆในช่วงนี้ครับ Active Citizen พลเมืองตื่นรู้สู้โกง
โอ้
โกง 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 โกงโกง
ทีมงานใส่เอ็กโคให้หน่อยนะ โอเค
คือคำนี้ช่วงนี้ได้ยินบ่อยมากเลย อยากให้เป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกง อยากให้ทุกคนร่วมเป็น Active Citizen แปลว่าอะไรครับ
อันนี้ถามผม
อ่ะใช่สิ
โอเค
คุณคิดว่ามีคนข้างหลังคุณเหรอ
Active Citizen ก็คือว่าคนที่นอกจากจะไม่โกงแล้วนะ
ครับ โอเค
เวลาพบเจอเห็นการโกง
ครับ
ก็ต้องทำอะไรสักอย่าง
ยืนหยัดและป้องกัน
ใช่และแม้ไม่ได้เห็นเองพอรู้เรื่องหรือว่ามีโครงการหรือมีอะไรที่จะสนับสนุนการต้านโกงเนี่ย ก็เข้าไปร่วมเข้าไปสนับสนุนในสักทาง
อ๋อ
เงินก็ได้เวลาก็ได้แล้วแชร์โพสต์ก็ได้อะไรเงี้ยง่าย
อ๋อ อย่างคุณเป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกงไหม
ๆถ้าในนิยามผมเป็น
โอเคสำหรับคุณคุณพอจะอธิบายได้เพราะคุณทำงานอยู่องค์กรที่เกี่ยวกับการต่อต้านการโกงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็บอกว่าคุณก็สนับสนุนการต่อต้านการโกงอย่างเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นคุณก็เป็น
ครับ ใช่
Active Citizen
ใช่
อ่ะทีนี้เราถามสำหรับคนทั่วไปบ้างล่ะครับ ผมเป็นพ่อบ้านนั่งทำงานอยู่บ้านเฉยๆ
ครับ
ทำงานหนักมากเลย
นี่เรื่องจริง
เรื่องจริง
จริงเลย
เป็นพ่อบ้านนะ
ครับ
ครับผมเกลียดการโกงมากเลยอ่ะผมพร้อมจะยืนหยัดต่อสู้กับการโกง
ครับ
ผมจะเป็น Active Citizen เป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกงได้ยังไงครับ
อย่างแรกเลยคือว่าเมื่อเจอสถานการณ์การโกงอย่าไปโกงซะอย่าไปสนับสนุนทุกรูปแบบสมมุติจะส่งลูกเรียนเจอเรื่องแปะเจียเนี่ย
โอเค ลาออก
เฮ้ยใจเย็นดิ
อ๋อ
ไม่เราก็ ต้องมีเรื่องช่องทางเขาต้องมีช่องทางให้ร้องเรียนได้
อ๋อโอเค
นี่ไงมาเข้าสู่อันที่สองเลยว่า
ครับ
พอเราเจอปุ๊บเนี่ยนะนอกจากเราไม่โกงแล้ว
ครับ
เรากล้าที่จะยืนหยัดที่จะบอกให้สังคมรับรู้นะแต่ด้วยวิธีต้องมีวิธี
อืม ยังไงครับ
ต้องมีกลไก
เดินไปหน้าโรงเรียนติดป้ายโชว์
โอ้อย่างนั้นไม่น่าไหวนะอาจารย์
ทำไมอ่ะ
เขาน่าจะเอายามลากไปก่อน คือมันจะต้องมีช่องทางมีกลไก
ก็คือทำอย่างมีกลยุทธ์
ใช่ทำอย่างมีแผนการนิดนึง เราเนี่ยนอกจากไอโครงการที่เราเจอเองหรือว่าอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยเราได้ยินนะ
ครับ
บางทีเราอ่านข่าวอ่านอะไรเจอเราช่วยแชร์ความรู้ใน Facebook นี่ค่า
กดแชร์กดไลค์
กด ใช่กดแชร์กดไลค์แล้วหรือว่ามีบริจาคเงินบางทีเราก็ช่วยบ้าง5บาท10บาท100บาท ตามเท่าที่กำลังเราจะช่วยได้ก็สนับสนุนผมแบ่งเป็น3ประการประมาณนี้
ผมอยากจะถามเพิ่มเติมที่คุณบอกเมื่อกี้การต่อต้านหรือการไปเปิดเผยหรือการไปส่งข้อมูลอย่างมีกลยุทธ์เนี่ยที่ไม่ใช่ไปร้องเปล่าๆแล้วสุดท้ายโดนจับไปไม่ได้เกิดผลมากเท่าที่ควรไอ้คำว่ากลยุทธ์ของคุณนี่มันเป็นยังไงครับ
อย่างแรกนะครับเราจะเห็นว่าปกติคนก็ชอบร้องเรียนมาทีนี้บางทีเนี่ย การร้องเรียนที่เราหวังผลเนี่ยอาจจะต้องไปดูพวกช่องทางร้องเรียนนะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีช่องทางของทั้งรัฐนะเอกชนบ้างนะครับแล้วก็พวกภาคประชาสังคมที่ช่วยกันนะทำงานเรื่องเหล่านี้มา
อืม อืม อ๋ออย่างปปชปปทสตงอะไรเงี้ยก็จะมีช่องทางให้ร้องเรียนได้ถ้าเกิดเห็นเรื่องทุจริตอะไรมาทีนี้ถามว่าแล้วทำไมช่องทางมีตั้งเยอะแยะแต่ทำไมคนยังไม่ค่อยไปร้องเรียนกันเท่าไหร่ครับ
มีใช่ ใช่ จะติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าคือความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
ผมคิดว่านี้คือสาเหตุสำคัญที่สุดคือว่าเรื่อง trust นะเขาเรียกว่า trust คือความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ย ประชาชนมักจะมองรัฐ ว่าเป็นรัฐกับรัฐเช่นอย่างสมมุติว่าผมโดนเจ้าหน้าที่เรียกรับสินบนที่กรม
อืม ที่ไหนครับ
ใจเย็นๆจะได้โยการจะได้อยู่ถึง EP 100 นะใจเย็นๆนะสมมุติสถานที่ราชการแห่งหนึ่ง
อ๋อครับครับครับ โอเค
ผมไปขอใบอนุญาตหรือไปขออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
โอเค ครับ
นะเขาเรียกสินบนแล้วถ้าผมร้องเรียนไปที่กล่องหรืออะไรที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
อ๋อเขาจะชอบมีกล่องใสๆอยู่ตรงกลางนะเป็นเสื้อความโปร่งใส
ใช่ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคือปัญหาคือว่า
อ้าว
ผม
คุณไม่ชอบความโปร่งใสอะครับ
ไม่ใช่ <laughs> คือว่าตรงนี้แหละที่มันมีปัญหาคือว่าถ้าผมเขียนไปใส่เกิดเจ้าหน้าที่ที่มีปัญหากับผมเนี่ยเป็นคนไปหยิบมาดู
อ๋อ
คิดว่าปัญหาเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
สวยสิครับ
ใช่ครับเผลอๆปัญหาผมเนี่ยนอกจากไม่ได้แก้แล้วนะกลายเป็นว่า
มีปัญหาเพิ่ม
เขาจะรู้ตัวแล้วทีนี้เราจะไปขอใบอนุญาตครั้งต่อไปโดนแกล้งชัวร์เลย มันก็จะต้องมีคล้ายๆกับว่าเขาเรียกว่า third party หน่วยงานที่3แต่แม้ว่าประชาชนเนี่ยก็มีปัญหาอีกว่าหน่วยงานที่3เนี่ยบางทีเป็นของรัฐด้วยกันเขาก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจน้อยเพราะบางทีเนี่ยรัฐกับรัฐส่งข้อมูลด้วยกันก็คือตามที่นายสุภอัตโบสุวรรณร้องเรียนมาว่าหน่วยงานคุณ
อ่า
เสร็จเลยนายสุภอัตโบสุวรรณก็เรียบร้อยอีกเหมือนเดิมความไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยทำให้คนอยากที่จะมีส่วนร่วมอยากให้จะมา report นะครับ
อืมแล้วทำยังไงอะถ้าไม่ใช่รัฐกับรัฐเนี่ยมันเคยมีตัวอย่างในประเทศไทยบ้างไหมหรือต่างประเทศนะ
2 ปีที่ผ่านมานะครับก็มีองค์กรภาคเอกชนภาคประชาสังคมเนี่ยนะครับอย่างเช่น
ครับ
CAC HAND SocialEnterprise คุณอีกแล้ว
น่าเสื้อคุณเลยอะ
โอเค องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยแล้วก็สมาคมวิจัยการตลาดแล้วก็อีกหลายองค์กรกพรด้วยนะรัฐก็ร่วมด้วยแล้วก็ร่วม
ครับ อืม อ๋อแต่ก็มีเอกชนกับประชาสังคมเป็นหลัก
ใช่เป็นคนขับเคลื่อนงานก็ไป
โอเค
ตั้งโครงการ Citizen Feedback
ครับ
ไปตั้งไอ้ QR code เนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยมาประเมินตาม
ที่ไหนครับ
หน่วยงานต่างๆ ตอนนั้นเขาเริ่มนะประมาณสัก10ที่ได้มั้ง
ตั้งแล้วไงฮะเราสแกน QR code เราไปทำอะไรฮะ
พอเราสแกน QR code เสร็จเนี่ยนะครับก็จะเป็นการประเมินการให้บริการ แล้วก็ยังมีคำถามด้วยว่าเนี่ยมาวันนี้มาติดต่อราชการวันนี้เราเจอเรื่องคอร์รัปชันหรือเปล่าเราโดนเรียกรับสินบนไหมหรือเราจะไปเสนอเองไหมด้วย
อืม
คือไอ้กฎระเบียบเนี่ยมันยากจนเราต้องไปเสนอเองไหมอ่ะใช่ไหมเราจะได้รู้
นะ
pain point
แล้วมันต่างจากไปใส่ในกล่องยังไงครับ
ตัวนี้สำคัญเลยคือว่าอย่างที่ผมบอกเรื่อง trust พอเราไปใส่เนี่ยเจ้าหน้าที่คนเดิมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเห็นเจ้าหน้าที่คนนี้เรียกรับเนี่ยมีสิทธิ์เห็นตั้งแต่เราใส่
อืม อ่า
แล้วก็เผลอๆเป็นคนมาเปิดกล่องดูคุณคิดว่าพอเขาเป็นคนมาเปิดกล่องดูเนี่ยโอ้ทีนี้เข้าอีกทีเนี่ยโดนกลั่นแกล้งแน่นอนใช่ไหม
อืม
อันนี้มันก็บริหารจัดการโดยบุคคลที่3โดย third party ซึ่งเขาจะประมวลข้อมูลโดยปิดชื่อคนร้อง
อ๋อ
จุดสำคัญก็คือว่าทุก
ก็ไม่รู้ว่าสุภอัตโบสุวรรณเป็นคน ไปร้องเรียนแต่รู้เรื่องราวว่าเรื่อง
ใช่ใช่แต่ รู้เรื่องราวว่ามีเหตุการณ์นี้
ปัญหาคืออะไร
ใช่แล้วที่สำคัญก็คือว่า มีคำถามที่คนผมไปที่ไหนก็จะมีคนถามว่าอ้าวแล้วเรา verify ยังไง
เออนั่นน่ะสิมีคนส่งบัตรสนเท่อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เราก็จะดูความถี่สมมุติว่าที่คนนี้โดนเรียกรับแบบเดิมอย่างเงี้ย100 วันก็โดนมีคนโดนไป100 ที500 ทีอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์ได้ว่านะที่ควรจะลงไปตรวจสอบคือบางทีเราไม่ใช่ว่าต้องรอให้มันเกิดแล้วแน่ชัดแล้วแล้วไปตรวจสอบ
อืม ครับ อืม
อันนี้อาจจะผิด นะครับแต่ว่าถ้ามีเรื่องสงสัยเนี่ยเราควรจะเข้าไปดูแล้วเข้าไปสังเกต
อ๋อก็ไม่ได้บอกว่าคนที่โดนร้องผิดเสมอไปแต่ก็เป็นแหล่งที่น่าจะไปตรวจสอบมากขึ้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีคนส่งบัตรสนเท่มาแบบอยากแกล้งกัน
อืม อืม
สุดท้ายถ้าเกิดมันจะน้อยกว่าจำนวนคนที่มา บอกว่าโอ้คนนี้ดีจังเลยสมมุติว่าคนนี้เป็นคนดีจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับอีกเรื่องหนึ่งที่วันนั้นCitizen Feedback ทำแล้วน่าสนใจคือ นอกจากที่เราจะเป็นเรื่องร้องเรียนแล้ว
ครับ
ยังมีการชมได้ทำให้ข้าราชการเนี่ยหรือว่าคนที่ปฏิบัติงานอยู่ณสถานที่นั้นครับบางทีก็มีกำลังใจที่จะทำงาน
ผลออกมาจากการทดลองตอนนั้นนี่ work ไหม
โอ้ผลเนี่ยที่ได้เนี่ยค่อนข้างเกินคาดปกติเนี่ยคนมาหย่อนเขียนหย่อนเนี่ยปกติประมาณสัก2 อันต่อปี ซึ่งเขาไปเปิดปลายปีนะ
อืม
อาจจะไอ้ปัญหานี้อาจจะได้รับการแก้แล้วหรือว่า
ครับ
process ที่ยาวนานนะมันเสร็จแล้ว ผลกลายเป็นว่าจาก2อันต่อปีเนี่ยกลายเป็น 2,000 อันต่อเดือน
เพราะฉะนั้นความหมายคือถ้าคุณอยากไปแกล้งใครคุณแกล้งไม่ได้นะฮะเพราะว่ามีคนจำนวนมากที่ฟลัดข้อมูลเข้ามาให้ถ้า2อันเนี่ยอาจจะโดนแกล้งได้เลยเพราะ2อันอาจจะมั่วหมดเลยก็ได้ใช่ไหม่แต่
ใช่ ใช
2,000 อันนี่ ถ้าดีก็ได้รับคำชม ถ้าไม่ดีแล้วมีคนมาใส่เยอะๆก็น่าจะเป็นเป้าให้ควรจะตรวจสอบ
ใช่ ใช่
ได้
เข้าใจว่าทางกพรกับ DGA เขาก็รับไปทำต่อนะครับแอป
อ่า
Citizen Info
ก็ดีก็ถือว่าเป็นหลักการที่ดีนะฮะที่ปิดชื่อคนที่มาประเมินแต่ว่าก็ใช้จำนวนคนมากเพื่อป้องกันการกลั่นแกล้งกัน
ใช่
ใช่ไหมให้กระบวนการแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
ชื่อ Crowdsourcing มันเป็นศัพท์ใหม่จากทางต่างประเทศนะ
ครับ
บางคนเขาก็แปลไว้ได้น่าสนใจอย่างเช่นการระดมความรู้ระดมปัญญาระดมอะไรเนี่ยจากสังคมโดยที่ว่าเราต้องมีแนวทางที่จะให้มาระดมอะไร
อ๋อ
ถามไปยังสังคมถามไปว่าบริการของหน่วยงานนี้ดีหรือเปล่าประชาชนก็ให้ข้อมูลกลับมา
น่าสนใจคราวนี้ปัญหาก็คือถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะได้ถามเกี่ยวกับการให้บริการของหน่วยงานรัฐเป็นที่ๆไป
อืม อืม
แต่ผมเชื่อว่าการคอร์รัปชันหลายอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นที่การบริการหน่วยงานรัฐนั้นเท่านั้นบางทีมันเกิดมีโครงการก่อสร้างใช่ไหมครับมันเกิดอะไรอย่างที่คุณบอกที่โรงเรียนมีเหตุการณ์อาหารกลางวันอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเอา
อืม อืม
QR code ไปติดก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ถ้าเป็นแบบขนาดใหญ่แบบนี้มากเนี่ยทำยังไงได้บ้างอะครับ
จริงอันนี้เป็นแนวคิดนะครับที่มีเพจหนึ่งที่เขาได้ทำแนวทางนี้ผมก็ไปศึกษามาว่าจริงกระบวนการนี้น่าสนใจเรื่อง
ครับ
crowdsourcing ไอการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย ยิ่งต้องการข้อมูลจากคนจำนวนมาก
อืม
ต้องการความมีส่วนร่วมจำนวนมากของทั้งสังคมไอกระบวนการนี้น่าจะต่อต้านคอร์รัปชันได้ผมก็เลยไปมีส่วนร่วมในการที่จะ ทำงานกับเพจหนึ่งอยู่
เพจอะไรครับ
เพจชื่อว่าต้องแฉครับ
โอ้โหชื่อรุนแรงเลย
โอ้ชื่อแรงไหม แต่จริงๆนะ มีชื่อหนึ่งคือต้องแฉหรือ must share ก็
อ๋อคือร่วมกันให้ข้อมูลร่วมกันแชร์
ใช่ ใช่แล้วก็บางทีก็แฉด้วย
เล่าให้ฟังหน่อยมันทำงานยังไงอะเพจนี้
เบื้องต้นเนี่ยเวลาคนนะเจอเรื่องราวที่บางทีเขาก็อาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนี่เป็นเรื่องทุจริตหรือเปล่า
เห็นคนกำลังรับเงินกันอยู่
ใช่หรือบาง
เอ๊ะไม่แน่ใจทุจริตหรือเปล่า
ใช่บางทีเติมน้ำมันหลวงอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นรถนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราไม่รู้ใช่ไหมเห็น
อ๋อ อ๋อ ครับ
รถหลวงหรือเปล่าใช่ไหม
จะชี้หน้าด่าก่อนเลย
อันนี้อาจจะไม่ดีเรื่องราวที่บางทีไม่แน่ใจหรือบางทีเรื่องราวที่ดูจะแน่ใจประมาณนึงแล้วว่าโกงเพียงแต่ว่าขาดหลักฐานอะเราจะเอาอะไรไปสู้ คนได้ถ้าไม่มีหลักฐานเห็นอย่างเดียวเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่งั้นก็ไปกล่าวอ้างเฉยๆส่ง
ทีนี้ส่งมาตรงนี้เนี่ย
inbox เข้าไปในเพจต้องแชร์
ใช่ส่ง inbox เข้ามาที่เพจต้องแฉเพจต้องแฉเนี่ยก็เขาก็จะประมวลข้อมูลนะครับเขาก็จะลองดูว่าเฮ้ยข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่
โอเค ครับ อือฮึ
ยังต้องการข้อมูลจากคนจำนวนมากอยู่และเขาก็เลยจะทำโพสต์เขาเรียกว่า crowdsource post ระดมถามข้อมูลจากคนที่เป็นลูกเพจแล้วก็คนทั่วไปที่เข้ามา
อืม
ดูเพจเราเนี่ย
เช่นบอกว่ารูปแบบนี้มันคิดว่าเป็นการโกงหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าฮะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่แบบเฮ้ยตรงนี้ทำไมงบมันไม่เท่ากันทำไมนี้ซื้อแพงจังทำไมอันนี้สร้างถูกจัง
อ๋อ พูดง่ายๆคือคุณสงสัยอะไรคุณก็มาถามโดยที่คุณยังไม่ไปกล่าวชี้อย่างที่ผมบอกว่าชี้หน้าด่าอย่างเงี้ยยังไม่ไปเริ่มไปชี้เขาก่อน
ใช่ ซึ่งทางเพจก็จะยังไม่ชี้ด้วย ถ้า
กลับไปขอความเห็นจากคนอื่น
ใช่
ที่พออาจจะมีความรู้หรือมีหลักฐานเพิ่มเติมมาช่วยกันด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ
พอเพจเนี้ยทำด้วยวิธีการแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าจากที่มีแกประหว่างประชาชนกับรัฐพอควรก็คือประชาชนก็ไม่ไว้ใจรัฐรัฐก็รู้สึกว่าประชาชนไม่รู้เรื่องอะไร
อืม ครับ
รัฐก็มาชี้แจง พอประชาชนถามมาเราก็ไปสื่อสารในแบบที่เรายังไม่ได้กล่าวหาหน่วยงานนั้นว่าผิด
อืมเขาจะไม่รู้สึกว่าต้องไปเอาคืนต้อง
ใช่ต้องมาฟ้องปิดปากต้องมาอะไรมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาก็มาชี้แจงโดยความจริงว่าอ๋อตรงเนี้ยจะซื้อจัดจ้างแล้วแต่ว่า
อ่า
หน่วยงานเขาไม่ได้ช้าแต่คนผู้รับเหมาน่ะช้าเขาก็ตามอยู่สร้างไม่ได้คุณภาพเนี่ยเขาทิ้งงานไป
อ๋อ คือมาช่วยกันดีกว่าแล้วไปตามไอ้คนที่มันมาทิ้งงานอะไรเงี้ยนะ
เออ ใช่หรือว่าถ้าสร้างไม่ได้เรื่องเนี่ยหน่วยงานก็ขอบคุณแล้วก็จะได้ไปแก้ไขปัญหา
บางทีหน่วยงานบางหน่วยงานใหญ่มากนะผู้ที่ใหญ่ที่สุดปลัดอะไรเงี้ยยังไม่รู้เลยว่า
ใช่
ทุกคนทำอะไรอยู่ใช่ไหมก็อาจจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ถูก แล้วก็บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องคราวนี้เรื่องโกงแล้วมีหลักฐานมาให้เราบางส่วนแล้วใช่ไหมเราก็จะแนะนำว่าพี่หลักฐานนี้นะเราไปฟ้องปปชหรือยังใช่ไหมปปชว่ายังไงบ้างแล้วก็
อืม อ่า ก็แนะนำได้ว่ามันต้องมีหลักฐานเพิ่มอย่างนี้ให้มันครบนะเขียนวิ่ธีการเขียนไปส่งร้องเรียนมันต้องร้องเขียนแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ครับถูกต้องประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาที่เรื่องไหนมันออกสื่อแล้วเนี่ยหน่วยงานที่ติดตามตรวจสอบเนี่ยเขาก็มีนโยบายที่ดีว่า
อืม
เรื่องไหนที่ได้รับการสนใจจากประชาชนจำนวนมาก
อืม
เขาจะทำงานให้อย่างรวดเร็วเป็นที่มาว่าประเด็นไหนออกข่าว
อ๋อ ครับ
โอ้รีบเคลื่อนเลย
เพราะฉะนั้นเพจนี้ก็เอาเรื่องออกข่าวเยอะ
ใช่ก็ออกมาในสื่อออนไลน์ไง
ๆที่ผ่านมาเคยมีความประสบความสำเร็จบ้างไหม
มีกรณีที่น้ำยานะช่วงนี้โควิด
อ๋อน้ำยาฆ่าเชื้อ
นะครับ น้ำยาฆ่าเชื้อซึ่งทางสำนักงานปปช.ก็ไปลงไปตรวจสอบละ
คือมีคนส่งข้อความข้อมูลมา
ใช่
เราก็ไปขอ crowdsource เพิ่มเติมว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกไหมพอเรารวบรวมได้พอสมควรแล้ว
ลงโพสต์ไป
ก็ไง
แล้วก็แท็กสำนักงาน
เอาแท็กเลย
ใช่แท็กไปให้เขารู้
อ๋อพอแท็กปุ๊บแอดมินเขาก็เอาไปคุยต่อกันในสำนักงานแล้วก็ไปจัดการทางต่อให้
ใช่ ใช่อันนี้ต้องชื่นชมหน่วยงานติดตามตรวจสอบว่า
อืม
ทำงานเชิงรุกมาหาแพลตฟอร์มภาคประชาชนอย่างนี้อย่างเช่นบางหน่วยงานเขาก็ไปหาจากเพจหมาเฝ้าบ้านเราก็ทำงานร่วมกับเพจหมาเฝ้าบ้านด้วยทางเพจต้องแฉ
อืม อ๋อก็คือร่วมงานกับคนอื่นด้วยไม่ได้
ใช่
จำกัดอยู่แค่ตัวคนเดียว
ใช่การมีหลายเครื่องมือหลากหลายผู้คนเนี่ยที่เข้ามาช่วยกันเนี่ยมันถึงจะเป็นพลังที่จะต่อต้านคอร์รัปชันได้
อ่า ครับ แล้วถ้าเป็นสื่อที่สมมติมีสื่อฟังอยู่แบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยอยากเขาอยากช่วยเขามาขอข้อมูลเราไปลงของเขาด้วยได้ไหม
โอ้ยินดี ยินดีครับยินดีที่จะให้ข้อมูลช่อง8ช่องวันช่องอะไรมาเลยนะครับ
อืม หลักการก็คล้ายๆกับสิ่งที่คุณบอกตอนแรกเลยคือก็มีคนหน่วยงานกลางใช่ไหมฮะก็คืออย่างเพจเนี้ยมาคอยช่วยดูแลจัดการให้เพราะฉะนั้นคนก็จะมีความเชื่อใจเพราะว่าไม่ใช่หน่วยงานรัฐดูแลกันเองและที่สำคัญก็คือใช้จำนวนมากคือ
อืม
crowd sourcing เนี่ยคนจำนวนมากมาช่วยให้ความเห็นแล้วเราก็ไม่ได้ไปชี้หน้าว่าใครทันที
ใช่ ใช่
รอเช็คก่อนว่าจริงหรือเปล่าไม่จริงหรือเปล่าแล้วไปถามสังคมอีกทีนึงด้วยแล้วก็ไปแท็กให้หน่วยงานตรวจสอบมาช่วยตรวจสอบอีกทีนึงเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้
ถูก
ทำร้ายใครไปเลยใช่ไหมครับ
อ่า
อันนี้คือกระบวนการ
ใช่ครับ
crowdsourcing เพื่อแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างสร้างสรรค์
ใช่ครับ ใช่สร้างสรรค์นะแล้วก็ผมคิดว่า ไม่ไปกล่าวหาใครอ่ะ
ครับ
มันเป็นเรื่องน่าเศร้าถ้าเกิดว่าสมมติข้าราชการเนี่ยเขาทำถูกต้องอยู่แล้วอ่ะแล้วเราไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนโกงอะไรเงี้ยบางทีเขาอาจจะหมดกำลังใจในการทำงานด้วย
ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะเพราะว่าการแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันบางทีมันไม่ใช่การไล่จับแล้วก็ไปเอาใครเข้าคุกเสมอไปแต่คือการสนับสนุนให้คนที่ตั้งใจสุจริต
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจสร้างความโปร่งใสเนี่ยสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
เหลือพื้นที่ไว้ให้เขาชี้แจงกลับบ้าง
ครับ
ในสิ่งที่บางทีเราก็อาจจะไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะได้คำตอบพอสมควรแล้วนะว่าคนที่อยากจะเป็น Active Citizen วันนี้ทนไม่ไหวเกลียดการโกงมากเลยพร้อมจะลุกขึ้นมาเป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกงทำอะไรได้บ้าง
ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
อ้าว
มีอย่างหนึ่งนะ
จะจบแล้ว
นิดนึงก็ต้องแฉเนี่ยนะครับนอกจากระดมข้อมูลและ
ครับ
Crowdsourcing แล้ว
ครับระดมอะไรอีก
ระดมเงินด้วย
อ๋อ
ระดมเงินทำงานด้วย
ครับ
นะก็เป็นนกลไกที่ชื่อว่า crowdfunding นะครับที่เว็บเทใจนะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้คือบางคนเนี่ยนะชีวิตก็อาจจะไม่ได้ไปเจอเรื่องราว
อ๋อ ครับ ครับ
หรือไม่ได้มีเวลามาอ่านเพจ
ครับ
แต่ก็อยากที่จะให้กลไกตัวเนี้ยมันอยู่ในสังคมไปเป็นระยะเวลานาน
แล้วขยายขนาดได้ด้วย
ใช่ให้มีอาจจะมีคนมาทำงานเพิ่มมีแพลตฟอร์มเพิ่มมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ สนับสนุนการทำงานได้นะครับ
อ๋อ
โอเค
ยินดีอย่างยิ่งเลย
ครับ <laughs> ก็ ประมาณนี้ครับว่าคนที่มีเป็น
ครับ
Active Citizen ก็มาร่วมกับต้องแฉได้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าการเป็น Active Citizen หรือเป็นพลเมืองตื่นรู้สู้โกงเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปไฟกับคน
อืม
ให้โดนขู่ทำร้ายและทำลายชีวิตเสมอไปมีส่วนร่วมทางอ้อมหรือทางตรงแบบปลอดภัยก็ได้
ใช่ ใช่ ใช่
วันนี้ก็ได้รับความรู้เยอะมากเลยขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ